ถึงเวลาวิชาสังคมแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสติค่ะนักเรียน สตินี้จะอยู่ในหน้า ยี่สิบห้า นะคะ อ่า มาเข้าใจคำว่าสติก่อน สติหมายถึงความระลึกได้หรือรู้ตนอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร เออถ้านักเรียนรู้ว่าตัวเองทำอะไรนักเรียนก็จะมีสมาธิไงคะ การมีสติทำให้จิตใจมีความมั่นคง ไม่ตื่นเต้นตกใจง่าย มีความจำดี และสามารถควบคุมตนเอง ไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่ดี เป็นผลให้ประสบความสำเร็จในการทำสิ่งต่างๆด้วยดี เช่น การงาน การเรียน เป็นต้นแสดงว่ามีผลดีกับอย่างอื่นด้วยนะคะ การฝึกให้มีสติสามารถฝึกได้หลายวิธี ดังนี้ หนึ่ง ฟังเพลงและร้องเพลงอย่างมีสติ โอ้ ปหนึ่งนี่ต้องร้องเพลงนี้เป็นนักเรียน เพลงตบแผลโอเค เดี๋ยวนักเรียนลองไปฟังดูก่อนนะ นักเรียน ต้องตั้งใจฟังนะลูกนะ พอตั้งใจฟังแล้วนักเรียนก็จะต้องร้องเพลงนี้ให้เป็นนะคะ เดี๋ยวไปลองทำตามในคลิปวิดีโอกันเลย
เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มีเพลงมาฝากด้วยนะคะ ครูจะร้องให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบ แล้วให้นักเรียนร้องตามนะคะ ตบแผลตบแผลตบแผลปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตกาย สัมพันธ์กับปาก ตบแผล เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราฟังเพลงกันอย่างมีสติ เราก็จะร้องตามได้ เอาละค่ะ เราลองมาร้องพร้อมๆกันนะคะ ตบแผลตบแผลตบแผล ปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตกาย สัมพันธ์กับปากตบแผล
เอาละค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับท่าทางประกอบเพลงกันนะคะ โดยให้นักเรียนนั่งจับคู่หันหน้าเข้าหากันค่ะ จังหวะที่หนึ่ง ตบมือของตนเอง จังหวะที่สอง ตบเข่าของตนเอง จังหวะที่สาม ตบมือของตนเอง จังหวะที่สี่ แบมือทั้งสองให้แตะมือเพื่อน จังหวะที่ห้า ตบมือของตนเอง จังหวะที่หก ตบเข่าของตนเอง จังหวะที่เจ็ด ตบมือของตนเอง จังหวะที่แปด แบมือทั้งสองให้แตะมือเพื่อน เรามาลองทำท่าทางประกอบกับเพลงกันนะคะ
ตบแผลตบแผลตบแผล ปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตกายสัมพันธ์กับปากตบแผล
นักเรียนคะ การฟังเพลงและร้องเพลงอย่างมีสตินั้น คือการฝึกสติให้จดจ่ออยู่กับการฟังและการร้องเพลง ทำให้เราสามารถรู้และเข้าใจความหมายของเพลง และสามารถทำท่าทางประกอบเพลงได้ถูกต้อง เอาละค่ะ เรามาลองร้องเพลงและทำท่าทางประกอบกันอีกครั้งนะคะ
ตบแผลตบแผลตบแผล ปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตกายสัมพันธ์กับปากตบแผล
โอเค เมื่อเรียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอัดวิดีโอร้องเพลงนี้ให้ครูฟังคนละหนึ่งเพลงนะลูกนะ โอเค เดี๋ยววันศุกร์นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการเล่นอย่างมีสติกันต่อนะป หนึ่ง ปีนี้เราจะเรียนแค่สองเรื่องคือการร้องเพลงอย่างมีสติและการเล่นอย่างมีสตินะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอวันจันทร์เราก็จะสอบปลายภาคกันนะลูกนะอ่าเทอมนี้เทอมที่หนึ่งนี้เราจะเรียนถึงวันศุกร์นี้เท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ